สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูผัดตับหมูใบกะเพราค่ะ สูตรนี้เด็ดมากเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยยิ่งอร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของผัดตับหมูใบกระเพราที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เราก็จะเอา กระเทียมกับพริกแห้งนะคะ เราโขลกรวมกันแล้วนำมาผัดให้หอมค่ะ จากนั้นได้ที่แล้วเราก็จะเอาตับหมู นะคะ ลงไปผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับ กระเทียมแล้วก็พริกนะคะที่เราโขลกเอาไว้นะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ที่นะคะ ถ้าแห้งไปนะคะ เราก็จะ เติมน้ำนะคะ ถ้าแห้งนะคะ เราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ก็มีซอสหอยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสในถ้วยเดียวกัน แล้วก็น้ำตาลทรายผงปรุงรสค่ะ อันนี้ขึ้นกับความชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็มีความหอมฟุ้งขึ้นมาแล้วค่ะ หน้าตาก็จะน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ แห้งไปเราก็จะเอาน้ำ ที่เราล้างครกนะคะ เราก็ไม่ทิ้ง แล้วก็เอา ฟักทองหั่นลูกเต๋านะคะ ซึ่ง จะมีความสุกยากกว่าเพื่อนนะคะ เราก็เอาลงผัดก่อนค่ะ เป็นฟักทองนะคะ ก็จะเพิ่มสีสัน ให้กับผัดตับของเราเนี่ยน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่าฟักทองเราจะสุก นะคะ สุกแล้วนะคะ ก็จะใส่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวแล้วก็หั่น สั้นๆนะคะ พริกหยวกค่ะ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดอีกครั้งหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ ทำง่ายนิดเดียว แต่ว่าความอร่อยนี่ อ่าเป็นสูตรเด็ดจริงๆค่ะ อร่อยมากๆเลย ทำก็ง่ายนะคะ ทานกับข้าวสวย ร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสันจะดูน่ากินมากค่ะ อ่า นี่นะคะ ท้ายสุดเลยนะคะ เราก็จะใส่ใบกระเพรา นะ หลังบ้านหลังสวน ตอนนี้หน้าฝนก็กำลังงามนะคะ เราก็ใส่สุดท้ายนะคะ เอาใบกระเพราใส่ลงไปนะคะ ตอนนี้ก็จะครบเครื่องผัดตับใบกระเพรา นะคะ สูตรเด็ดมากเลยค่ะ สีสันน่ากินมากนะคะ kunya channel ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามช่อง kunya channel มาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ